วิธีส่งไฟล์วิดีโอที่มีความใหญ่เกิน ยี่สิบห้า เมกะไบต์ด้วย Gmail โดยปกติถ้าเรามีการส่งไฟล์วิดีโอที่มีความใหญ่เกิน ยี่สิบห้า เมกะไบต์จะไม่สามารถส่งได้ใน Gmail นะครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ผมจะทำการส่งไฟล์วิดีโอที่มีความใหญ่เกิน ยี่สิบห้า เมกะไบต์นะครับอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของแกลเลอรี่ก่อน นะครับ ไปดูตัวอย่างคลิปวิดีโอที่ผมจะส่งก่อนนะครับนะฮะจะเป็นคลิปวิดีโอของแมวเนาะนะครับ อ่ะคราวนี้ผมจะดู ขนาดของไฟล์ว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ สำหรับไฟล์วิดีโอที่ผมจะส่งมีชื่อว่า cat นะครับ ขนาดของไฟล์ก็คือ หกสิบสี่จุดสี่เก้า เอ่อ หกสิบสี่จุดสี่เก้า เมกะไบต์ ซึ่งใหญ่กว่าขีดจำกัดใน Gmail นั่นเองนะครับ เพราะว่าขีดจำกัดใน Gmail ห้ามส่งเกิน ขนาด ยี่สิบห้า เอ็ม บี หรือว่า ยี่สิบห้า เมกะไบต์นั่นเอง แต่ของผมมันเกินอยู่แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ ผมจะลองส่งดูนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวออกจากหน้าจอนี้ไปก่อน อ่า เข้าไปที่ Gmail แล้วก็แตะตรงคำว่าเขียนเพื่อทำการส่ง ส่ง Gmail นะครับ แตะตรงเขียน ปึ๊บ โอเคนะครับ ถึงใครเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าผมผมจะส่งถึงใครนะครับ ต่อไปหัวข้อเรื่องนะแตะเข้าไป ตั้งเป็นหัวข้อเรื่องอะไรดี เอาเป็นทดสอบแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเค ต่อไปรายละเอียดเขียนรายละเอียดไป เอาเป็นส่งวิดีโอก็แล้วกันนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าส่งวิดีโอ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็กรอกข้อมูลหรือว่าใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับคุณผู้ชม อันดับต่อไปผมจะทำการแนบไฟล์วิดีโอที่มีขนาดใหญ่เกิน ยี่สิบห้า เมกะไบต์นะครับ โดยแตะไปที่ คลิปหนีบกระดาษด้านบนนะฮะ สัญลักษณ์คลิปหนีบกระดาษ เอ้ย คลิปหนีบกระดาษ ปึ๊บ แตะคำว่าแนบไฟล์ ปึ๊บ นะครับ คลิปวิดีโอผมอยู่ในแกลเลอรี่ ผมก็เลือกแกลเลอรี่ครับ นะฮะ แตะไฟล์วิดีโอที่เราต้องการส่งเลยปึ๊บ นี่ครับ ไฟล์แนบที่ต้องการส่งมีขนาดใหญ่เกินขีดจำกัด ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบหก เมกะไบต์นะครับ ไม่สามารถส่งได้นะครับ เอาใหม่ฮะ แตะที่คลิปหนีบกระดาษ แตะแนบไฟล์ เลือกแกลเลอรี่ เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการส่ง นี่ครับ ใหญ่เกินอะไรเนี่ย ยี่สิบหกจุดสอง เมกะไบต์นะครับ จะไม่ส่งได้ จะไม่สามารถส่งได้นะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองดูใหม่นะครับ ผมจะส่ง ไฟล์วิดีโอที่มีขนาด เอ่อ ขนาดใหญ่เกินกว่า ยี่สิบห้า เมกะไบต์ด้วย Gmail นะครับ ดูซิว่าจะทำแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกเราจะต้องหาเครื่องมือนะครับ หรือว่าตัวช่วยในการที่จะส่งไฟล์ที่มีขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบห้า เมกะไบต์นะครับ โดยการเข้าไปที่ Play Store แล้วก็แตะที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า Drive นะครับ ภาษาไทยนั่นแหละนะครับผม Drive หลังจากนั้นกดค้นหาปึ๊บ แตะไปที่ Google Drive อ่านะครับ แล้วก็ติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ กดปุ่ม Home ออกจากหน้าจอนี้ไปเลย นี่ครับ Google Drive นะครับคุณผู้ชม ให้เราแตะไปที่ Google Drive ที่เราโดดดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แตะเข้าไปเพื่อทำการตั้งค่าครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้สังเกตรูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือนะครับ จะเป็นรูปโปรไฟล์ Gmail ของเรา ถ้าเกิดเรามี Gmail เดียวก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีหลาย Gmail อยากจะเปลี่ยนเป็น Gmail อื่น เราก็แตะไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือครับปึ๊บ นี่ครับ หลังจากนั้นก็เลือก Gmail ที่เราต้องการใช้งานนะครับ โดยการแตะเข้าไป แตะไปที่ Gmail ที่เราต้องการใช้งาน พอเราเลือกเสร็จนะครับ แล้วก็ออกมาเลยนะครับ พอเราเลือก Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแล้ว ต่อไปให้มาแตะที่เมนูสามขีดด้านบนซ้ายมือครับ ปึ๊บ แตะที่การตั้งค่า ปึ๊บ หลังจากนั้นปัดขึ้น มาดูในหัวข้อการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้ Wi-Fi อยู่ให้เปิดสวิตช์นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้เน็ตมือถือก็ให้ปิดสวิตช์นี้ปึ๊บ ในกรณีใช้เน็ตมือถือนะครับ ให้ปิดและตอบตกลง หลังจากนั้นก็ออกจาก Google Drive ไปเลย คราวนี้เราจะทำการอัปโหลดวิดีโอนะครับไปยัง Google Drive ก็เข้าไปที่ Gallery ครับ แล้วก็เข้าไปที่วิดีโอที่เป็นแมวเนี่ยครับผม แล้วมาแตะสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแชร์ด้านล่างนะครับปึ๊บ หลังจากนั้นแตะที่ Google Drive ครับปึ๊บ มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นชื่อไฟล์วิดีโอนะครับ จะเป็นชื่อ Drive ของฉันรวมถึง Gmail ที่เราตั้งค่าเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็น Gmail ที่อยู่ใน Google Drive นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆตรงเนี้ยมันจะตั้งให้เราโดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เรามาแตะตรงที่บันทึกด้านบนเลยปึ๊บ อ่ากำลังทำการอัปโหลดไฟล์อยู่นะครับ สักครู่หนึ่ง โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ back ออกเลยนะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วก็ back ออก แล้วไปดูที่ Google Drive ครับปึ๊บ จะเห็นว่าเราก็ได้แล้วนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอที่เราต้องการส่งให้เพื่อนนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราเข้ามาเช็คเท่านั้นว่าเรามีแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ อันนี้เรามีแล้วเราก็ back กลับครับ แล้วไปที่ Gmail เพื่อทำการส่งให้เพื่อนเลย แตะไปที่ Gmail แล้วเราก็แตะคำว่าเขียนที่มีรูปดินสอเหมือนเดิมเลยนะครับปึ๊บ หลังจากนั้นก็ใส่ข้อมูลรายละเอียดให้เรียบร้อยเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่ข้อมูลรายละเอียดต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะส่งถึงใครนะครับ หัวข้ออะไรรายละเอียดแบบไหนนะครับ ต่อไปเราจะส่งคลิปวิดีโอนะครับ เราก็แตะไปที่เดิมเลยนะครับ ไอ้สัญลักษณ์คลิปหนีบกระดาษเล็กๆครับ เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากนั้นแตะคำว่าแทรกจากไดรฟ์ครับ ปึ๊บ แตะไดรฟ์ของฉัน ปึ๊บ แล้วรอสักครู่นะครับกำลังอัปโหลดอยู่ โอเค ตอนนี้ทำการอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ให้เราแตะไปที่คลิปวิดีโอหรือว่าแตะไปที่รูปวงกลมเล็กๆนี้ก็ได้นะครับนะฮะแตะเลยตรงไหนก็ได้ปึ๊บ นี่ครับมันจะเป็น background สีฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายถูกอยู่ที่วงกลมเล็กๆนะครับผม พอเราแตะเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะให้มาแตะคำว่าเลือกด้านล่างขวามือปึ๊บ มันจะเด้งมาที่หน้า Gmail นะครับอ่า มันจะมีชื่อไฟล์วิดีโอที่ชื่อว่า cat สีฟ้านะครับ อันดับต่อไปเราก็ส่งเลยครับคุณผู้ชมแตะที่สามเหลี่ยมด้านบนนะฮะเพื่อส่ง ปึ๊บ อ่านะครับ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาตัวเลือกการแชร์ก็ไม่ต้องสนใจแตะว่าส่งครับปึ๊บ แน่นะครับ ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราทำการส่งให้เพื่อนแล้ว อันดับต่อไปเดี๋ยวไปดูมือถือของเพื่อนนะครับว่าเวลาเพื่อนได้รับ Gmail จากเราแล้ว เพื่อนเราสามารถที่จะเปิดดูได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูมือถือของเพื่อนเรานะครับนะฮะ ตอนเนี้ยเพื่อนเราได้รับ Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อนเราจะต้องทำการติดตั้ง Google Drive เหมือนที่เราติดตั้งนะครับ การติดตั้งก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนต้นคลิปที่ผมบอกไปนะครับสำหรับ Google Drive หลังจากที่เพื่อนเราทำการติดตั้ง Google Drive เสร็จแล้วก็เข้าไปทำการตั้งค่าเหมือนกันนะครับ แตะที่ Google Drive เหมือนกันครับ ให้มาดูที่รูปโปรไฟล์ Gmail ถ้ากรณีที่เพื่อนเรามี Gmail เดียวก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิด เพื่อนเรามีหลาย Gmail อยากจะเปลี่ยนไปใช้ Gmail อันอื่นก็แตะไปที่รูปโปรไฟล์ Gmail ครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะ Gmail ที่เราต้องการใช้นะครับนะแตะที่ Gmail ที่เพื่อนเราต้องการใช้นั่นเองนะครับ หลังจากแตะเสร็จนะครับนะแล้วก็มันก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะครับ อันดับต่อไปนะครับ เหมือนกันเลย เพื่อนเราก็จะต้องทำการตั้งค่าที่เมนูสามขีดด้านบนซ้ายมือครับ แตะเข้าไป แล้วแตะที่การตั้งค่าครับปึ๊บ อ่ะปึ๊บ ปัดขึ้น กรณีที่เพื่อนเราใช้ Wi-Fi ก็เปิดสวิตช์นี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนเราใช้เน็ตมือถือให้ปิดสวิตช์นี้ปึ๊บ ตอบตกลงปึ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับหัวข้อการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผม เพื่อนเราก็ back ออก back ออก อันดับต่อไปเพื่อนเราก็จะเข้าไปที่ Gmail เพื่อตรวจเช็คว่า เรานั้นส่งอะไรให้เพื่อนนะครับ เพื่อนเราก็แตะไปที่ Gmail ปึ๊บ และนี่ก็คือ Gmail ที่เราส่งให้เพื่อนนะครับนะแล้วเพื่อนเราก็แตะเข้าไปปึ๊บ นี่นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนเราจะทำการดาวน์โหลดนะครับวิดีโอที่ชื่อ Cat นั่นเองก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ เปิดด้วยเอ่อเปิดด้วย Google Drive แตะเข้าไปนะครับ ตอนนี้กำลังประมวลผลอยู่นะครับผมเมื่อเราเปิดมาเจอลักษณะแบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็ back กลับเลยนะครับอ่าไม่ใช่เราสิเพื่อนเราเนาะ back กลับออกจากหน้า Gmail เลยครับ โอเค หลังจากออกมาแล้วก็เพื่อนเราก็ไปเลือกที่ Google Drive ครับ สังเกตได้นะครับ ถ้าเกิดเราไปที่ไปที่แกลเลอรี่ตรงเนี้ยนะครับ เพื่อเราจะยังไม่ได้รูปนะครับ ยังไม่ได้ในส่วนของวิดีโอนะครับผม เพื่อเราจะต้องเข้าไปที่ Google Drive ก่อนปึ๊บ นี่ครับ เพื่อนเราก็ได้ในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับ อันดับต่อไปเพื่อนเราก็จะทำการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอเนี่ยไปเก็บไว้ในแกลเลอรี่นะครับนะก็แตะไปที่เมนู สาม จุดปึ๊บโอเค แตะที่ สาม จุดแล้วเราก็เลื่อนหาคำว่าดาวน์โหลด นี่ครับดาวน์โหลดเราก็ดาวน์โหลดเลยปึ๊บนี่ครับกำลังดาวน์โหลดอยู่คุณผู้ชม นี่ครับกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ รอสักครู่ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปัดขึ้นไปนะครับ ปัดขึ้นไปเลย แล้วออกจากหน้าจอนี้ไปเลยนะครับ ออกจาก Google Drive เสร็จ เราก็เข้าไปที่ Gallery ครับปึ๊บ นี่ครับเราก็ได้แล้วไม่ใช่ที่เพื่อนเราก็ได้คลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมอลองเล่นดู โอเคนะครับ ตอนนี้วิดีโอก็กำลังเล่นอยู่นะครับ และนี่ก็คือวิธีส่งไฟล์วิดีโอที่มีขนาดใหญ่เกิน ยี่สิบห้า เมกะไบต์ด้วย Gmail นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ